ค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะผ่านมรสุมในชีวิตมาเยอะแยะมากมายมรสุมเนี่ยนะคะทำให้การงานก็โอ้โหแบบว่าไม่สามารถที่จะรับงานได้เลยนะคะเพราะว่าต้องไปรักษาตัวแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นเป็นลำดับแล้วนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสุดหล่อนะคะคุณเมฆวินัยไกรบุตรค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมฆสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เมฆดู
ะ
สวัสดีครับ
ดีขึ้นแล้ว
นี่คือพระเอกในดวงใจของหนูเลยนะ
เหรอครับโอ้ขอบคุณครับ
ชอบมาก
ยังจำได้อยู่ครับ
จำได้สิคะ
เพราะหน้าเปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ก็ไม่เยอะนะแค่
เหรอ
ค่ะ
อันนี้ที่คือบวมคือสเตียรอยด์ถูกไหมคะสเตียรอยด์แต่ว่าโดยรวมยังไม่เปลี่ยนมากนะ
สเตียรอยด์ครับ ครับ อ่า
ใช่ยังมีเขาความหล่อ
เขาคน
<laughs> ยัง
ยัง
เดิม
มีเขา
คงคน
อยู่
เหรอครับ
เดิม
นะ
ครับ
อยู่ทีนี้ต้องขอถามพี่เมฆว่า
ครับ
ก่อนที่พี่เมฆจะรู้ตัวว่าตัวเองจะไม่สบายตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงคะ
ตอนนั้นก็แข็งแรงดีนะตอนที่ก่อนที่จะไม่สบายนี่ทุกอย่างแบบเป็นช่วงที่แข็งแรงที่สุด วิ่งมาราธอนด้วย
โอ้โห
เออใช่ใช่
ทำงานถ่ายละครเกือบ10เรื่อง
โอ้โห
ทั้งเดือน ทั้งเดือนทั้งปีก็แบบงานเต็มที่เลยแล้วก็
บ้านก็ไม่ต้องเข้าอ่ะตอนนั้นนะ
ใช
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงอ่ะก่อน
่
ค่ะ
ที่จะเป็นนะครับ
ไม่มีที่มาที่ไปอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ พอมันเหมือนแบบตอนนั้นถ่ายละครรู้สึกว่าปิดกล้องหมดทุกเรื่องเลย
ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนจังหวะเหมือนบอกว่าคุณพอแล้วนะ ปิดกล้องหมดทุกเรื่องแล้วก็มีอยู่ฉากเดียวเรื่องเดียวที่ค้างอยู่นอกนั้นปิดกล้องหมดแล้วแล้วเป็นเลย
อืม อืม
อาการเริ่มแรกเป็นยังไงอ่ะพี่เมฆ
คือเหมือนตอนนั้นทำงานหนักนะ
ก็แรกๆก็เป็นเหมือนกับแบบคล้ายๆแบบคันอะคันที่มือมันเหมือนกับฝ่ามือมันจะเหมือนขึ้นเป็นเม็ดนูนๆ
ค่ะ
คันก็เอ๊ะคันอ๋อสงสัยอาจจะ คันเพราะโดนยาโดนนู่นโดนนี่โดนเข้าปงเข้าป่าเช็คไปเช็คมาไม่มีใครรู้ไปเช็คมา10กว่าหมอ
ค่ะ
จนประมาณเดือน2เดือนถึงจะผุด
อืม
ถึงจะรู้ว่าอ๋อ
ค่ะ
ไปเจอมันขึ้นมาเป็นตุ่ม เยอะทั้งตัวเลยรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละ
ค่ะ
ต้องไปหาหมอโรงพยาบาล
ซึ่งก็คันที่แบบตุ่มอื่นที่ขึ้นมาก็คัน
ขึ้นมา ที่ลำตัวขึ้นมาที่หัวขึ้นมาที่หน้าขึ้นหมดเลย
คือตั้
โอ้แล้วคัน
ระเบิดเลยอ่ะ
งแต่เริ่มมันขึ้นที่มืออะจน
ระเบิด
ใช่ครับ
ขึ้นทั้งตัวอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมคะ
ใช่ครับมัน ประมาณ เป็นเดือนฮะเป็นเดือนเป็นเดือน กว่ามันจะระเบิด แรกๆมันแบบขึ้นเป็นที่มือเฉยๆพอหลังจากนั้นก็แบบผิดสังเกตระเบิดออกมาเลยครับ
แล้วคุณหมอว่ายังไงคะ
ก็คุณหมอก็ไม่มีใครรู้จนไปโรงพยาบาลจุฬาเขาบอกว่าเป็นโรคพิมพิกอยเรียกว่าตุ่มน้ำพองครับ
พิมพ์พิกอย
ค่ะ
ตุ่มน้ำพองครับ
สาเหตุล่ะคะพี่
ไม่มีครับยังหาไม่ได้ว่าเป็นอะไร
จนถึงตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
ครับผมไม่แน่ชัดครับครับเยอะอาการ
ถึงต้องเป็นให้สเตียรอยด์แน่เลยนะพี่เนาะ
ครับก็วันนั้นกิน12เม็ดตอนนี้เหลือ4เม็ดครับ
อืม โอ้โห
อ้าวก็ถือว่าดีแล้วสิคะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับตอนนี้อาการก็
อืม
85%
พี่ตอนแย่สุดเป็นยังไงอ่ะ
85%
ครับตอนแย่สุดแล้วครับก็เน่าทั้งตัว คือเลือดทั้งตัว
ก็คือไอ้
คือแผลมันแตกอะนะ
ถ้าไปดู ภาพเก่าๆแล้วคือแบบไม่น่ารอดอ่ะคือที่บ้านทุกคนคิดว่าน่าจะตายแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่บ้านเองหรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าครอบครัวเนี่ยครับเขาคิดว่าไม่น่าจะรอด
ที่ดูแลเราเนาะ
ครับ
คือไอ้ตุ่มน้ำพองมันแตกออกมา
อืม
ครับ
และไอ้ตรงนั้นน้ำเหลืองมันก็เลยทำให้แผลเรา
ก็เป็นแผลเป็นเลือดหมดเลย
เออ
โอ้โห
เลือดทั้งตัว
นี่ไงในรูปเนี่ยนะอันนี้คือ
อันนี้นี่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ในรูปนี่คือดีแล้วเหรอคะ
นี่ดีขึ้นแล้วภาพที่มันแย่กว่านี้ไม่อยากจะ
มีคนเป็นเหมือนเราบ้างไหมคะพี่เมฆคะ
ให้ เยอะครับเยอะมากครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาที่ปรึกษาใน หลัง inbox มาเนี่ย เสียชีวิตประมาณ 5-6 คนแล้ว
อ๋อคนที่มาปรึกษาพี่บาง
โอ้ย
ครับ
ท่านก็ได้เสียชีวิตด้วย
ครับ เสียไปแล้วครับเขาทนบาดแผลไม่ไหวแล้วก็บางคนก็เป็นคนต่างจังหวัดอยู่บ้านไม่มียา
ค่ะ
บางทีก็ไปนอนใบตองติดเชื้อโรคติดเชื้อเลือดในกระแสเลือดเสียชีวิตครับ
อืม คุณเมย์แล้วที่มาที่ไปก็บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ครับ
ค่ะ
ป้องกันได้ไหมคะ ก็ไม่ได้
ก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงครับเพราะไม่
มันไม่รู้สาเหตุอะเนาะ
อืมไม่รู้สาเหตุ
รู้สาเหตุที่แน่นอนครับ
แล้ววิธีการรักษาพี่เมฆรักษาด้วยวิธีไหนมาบ้างล่ะ
ก็ บ้านเราไม่มีอะไรครับบ้านเรามีแต่สเตียรอยด์
อ๋อ
มีสเตียรอยด์อย่างเดียวอย่างอื่นไม่มียา มีแต่ยากดภูมิ
กดเอาไว้
ค่ะ
มันไม่มีสมมติว่าเป็นไข้หวัดก็จะมียาแก้หวัด
ค่ะ
ยา เป็นโรค อย่างโรคบางตัวก็มียาของมันเลยแต่ไม่มียา
ค่ะ แปลว่า
ก็ใช้เวลาในการกดภูมิใช้สเตียรอยด์กดภูมิและให้ร่างกาย
คุณหมอก็รักษาตามอาการอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็รักษาตามอาการ พอภูมิเราดีขึ้นเราก็ถอยสเตียรอยด์
อ๋อ
นี่คือวิธีการของบ้านเรา
พี่จ๋าเห็นเขาบอกว่าพี่เนี่ยไปรักษาหลายวิธีด้วยจริงป่ะ
ก็เยอะฮะเยอะฮะคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ดีเนาะอย่ามาทำตามผมจริงๆผมก็เป็นคนที่แบบว่าอยากหายเร็ว
หรอ
ค่ะ
อยากจะฟื้นเร็วนอกจากที่ผมรักษาที่โรงพยาบาลผมก็พยายามหาวิธีอื่นที่ทำยังไงมีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้มันเร็วขึ้น
อืม
ให้มัน มีวิธีอื่นบ้างเราลองดูไปลองนู่นลองนี่มาห้า
เช่นวิธีอะไรบ้างคะ
วิธีแบบศาสตร์แบบของจีน
ค่ะ
ของญี่ปุ่นของคอมมิวนิสต์ของ
โอ้
ทุกสิ่ง
โพเททัสอะไรสักอย่างเยอะแยะอีกหลายศาสตร์นะครับแต่ผมไปมาประมาณ
อืม
3-4 ศาสตร์ แต่ผม
อืม
คงไม่แนะนำให้คนอื่นทำตามผมนะ
อืม
นี่เป็นส่วนตัวเป็นความบ้าเป็นความแบบอยากหาย
เนี่ย
อยากหาย
ใน
ค่ะ
แหละ
ความที่ผมทรมานมามากผมก็อยากจะลองผมก็เหมือนกับนะไม่อยาก
ค่ะ
จ้า
บางคนบอกเป็นปี10ปี5ปีผมก็ไม่อยากถึงเวลานั้นผมอยากแค่ปีเดียว2ปีได้ไหมอะไรเงี้ย
จ้า
คือบางคนเนี่ยพอทราบข่าวว่าพี่เมฆไปรักษาหลายศาสตร์มากเลย
ครับ ครับ
ข่าวก็เลยออกมา
ครับ
กินยามั่ว อันนี้เป็นยังไงคะ
ไม่อะฮะไม่เรื่องยานี่ไม่กินครับ
อืม
อ่า
แต่ศาสตร์อื่นที่ไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งละ ไม่ได้กินยา
ค่ะ
อย่างเช่นไปรัดน้ำเหลืองไปแช่น้ำแข็งไป เอาเข็มทิ่มเปิดลมปราณไประบบเกี่ยวกับแล้วก็อีกวิธีคือไปทำเกี่ยวกับหายใจทำระบบลมหายใจ
อืม
คือไม่เกี่ยวกับการกินยา
ค่ะ
จ้า
คือเรื่องกินยาเนี่ยกินที่เดียวคือโรงพยาบาลจุฬา
จ้า
ค่ะ
นอกนั้นถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับกินยาไม่กิน แต่ถ้าศาสตร์ไหนที่ไปรักษาโดยกายภาพหรือว่าเรื่องอาหารเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปหมด
อืม ดังนั้นบอกคุณผู้ชมตรง
อืม
ครับ
นี้เลยนะคะข่าวที่ออกมาเป็น fake news แน่นอน
อ๋อไม่ครับไม่มั่วครับกินคือกินมั่วไม่ได้นะครับมันจะตีกันครับถ้าเรากินยาโรงพยาบาลก็ยาโรงพยาบาลถ้ากินสมุนไพรก็ไปสมุนไพรไปเลย
พี่เมฆไม่ได้ทานยา ค่ะ
อย่าไปกินกันสองอย่างตีกันมันจะตีกันนะครับ
อืม ค่ะ
และอันนี้หมอก็ไม่รับผิดชอบ
อืม อืม
แล้วตัวผมเองก็จะบอกตรงนี้เลยครับ ถ้าผมไปรักษามาหลายศาสตร์จริงๆแล้วถ้าผมเป็นอะไรไปก็ไม่ต้องโทษหมอที่ไหนนะครับเพราะว่าเป็นที่ตัวผม
เลือกเอง
อืม
เลือกเองนะครับไม่ใช่บอกว่าพอเป็นอะไรแล้วเราไปต้องไปโทษหมอโรงพยาบาลนู้นไปโทษหมอคนนี้โทษเขาไม่ได้หรอกครับผมเองก็บอกตรงนี้เลยว่าออกตัวเลยว่าไม่ต้องตกใจครับถ้าผมเป็นอะไรไปไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
แต่ไม่เป็นแล้วล่ะ
ไม่มี
ใช
ดูแข็งแรง
ใครต้องเสียใจหรือว่าอะไรทั้งนั้นเพราะว่าผมเป็นคนทำเอง
่
นะฮะบางคนเอ้ย เดี๋ยวอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าพอดีขึ้นเนี่ยพี่เดินสายบุญเลยใช่ไหม
จริงๆแล้วผมก็ทำมานานแล้วนะแต่ว่าพอมาป่วยเนี่ยก็เหมือนกับมีเวลาเยอะ
ค่ะ
ก็ได้ทำบุญเยอะ
อืม
ไปไถ่ชีวิตโคบ้าง เนี่ยไปไถ่ก่อนที่ออกมาจากโรงพยาบาลก็ไปไถ่มาตอนนี้เมื่อวาน2 วันก็ไปไถ่มาอีก2ตัวเป็นลูกสาว
อืม
อืม
เป็นควายตัวหนึ่งเป็นวัวตัวหนึ่ง
อา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ลูกสาวชื่อ16กับลูกสาวชื่อ
อุ้ยทำไมเป็นเลขอ่ะ
85เป็นเลขครับเป็นเลข
เออ
มี
ครับ
เอ๊ะ
ความหมายไหมคะ
16 นี่วันเกิดแล้วก็85นี่
เอาแล้วแหละ
ก็
อ
เอาแล้ว
<laughs> อะไร
าเอา
แล้ว
เป็น 13 ก็
แล้วนี่วันนี้วันที่เท่าไรเนี่ยขอดู
เอาแล้วแล้ว
จริงๆฮะแล้วมีความรู้สึกว่าพอไปแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะลูกสาว2คนนี้กับลูกสาว3คนที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเราจะตามหาเขาแล้วเราจะไปหาเขาไปดูที่ว่าเขามีคอกดีไหมอาหารกินอาหารผอมไหมกินดีไหมเป็นโรค
อืม
อา
อะไรไหมอยากไปเยี่ยมอยากไปชมเพราะเราไถ่ให้เขาไป
โอ้น่ารักจัง ค่ะ
เราคิดว่าการที่เราปล่อยเขาไปแล้วเนี่ยเขาไปดีหรือเปล่าเรารู้
อืม
โอ้ทำให้ชีวิตเขาแล้วนะ
ไหมอ่ะ
อืม
เรารู้เราก็อยากรู้นะว่าเฮ้ยเขาสมบูรณ์ดีไหมแข็งแรงดีไหมมันอยากตามดูเหมือนเรามีลูกคนหนึ่งเนี่ย
อา
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มีไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราอยากมีลูกสาวอีกสองลูกสาวอีกคนหนึ่งลูกชายอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ดีไหมเพราะมันก็ไหนๆเราก็ทำบุญอยู่แล้วเราก็
อืม
หาลูกอีกสัก2คนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเป็นมนุษย์ใช่ไหม
เออ
เป็นลูกเป็นมนุษย์เลยเป็นคนเลย
ไม่ได้ถ่ายแบบนี้แล้ว
คือน้องเอามาเป็นลูกอีกคนหนึ่งคือ ให้ตรงกับวันเกิดน้องแมมลูกสาว
ค่ะ
น้องแมมนี่เกิดวันที่20พฤศจิกา
ค่ะ
2557ส่วนลูกชายนี่น้องมาร์ค
ค่ะ
วันที่15มีนาคม 2555ครับ
มีลูกอยู่แล้วสองคน
อยากได้
อาอ๋อ
4จริงๆอยากมีลูก4คนนะครับแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เพราะมันมาป่วยซะก่อน
ถ้าไปรับมีลูกบุญธรรมมาอีก
นี่
ครับ
สองเนี่ย
ครับ
ภาระเลยนะ
แต่เราก็คือไม่เราก็ไม่ได้แบบว่ามารับมาเลี้ยงอยู่ที่บ้านเราก็เหมือนกับส่งเสียอย่างเช่นแบบ
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวอย่างน้อยๆก็มีค่าเทอมมี
อุปการะ
อาให้ทุนการศึกษาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่าโรงเรียนนู่นนี่นั่นคือตามหาอยู่ครับตามหาอยู่
อ๋อนึกว่าพี่เมฆ
คือ
อืม
จะมาบ้าน
ใครที่มีวันที่ตรงกัน แล้วเขา รู้สึกว่า เขาเป็นเด็กกำพร้าหรือว่า น่าช่วยเหลือแต่ว่าถ้ามีพ่อแม่อยู่แล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะแต่ว่าถ้าวันที่ต้องตรงอะไรเงี้ยอยากได้
อืม อันนี้ขอ
วันที่เท่าไหร่บ้างเอาใหม่เอาใหม่
ก็วันที่15มีนาคม2557 แล้วก็อีกคนหนึ่ง20พฤศจิกายน
ค่ะ
อ่า
2557อีกคนหนึ่ง 55
อ่า
อันนี้ก็คือแบบเอาวันเดือนปีเกิดของลูกสาวแล้วก็ลูกชายคืออยากได้ตรงกัน
อะไรเงี้ย ของน้องแมมกับน้องมาร์ค ครับครับครับ
คืออุปการะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่า
อุปการะ
ต้องเอามาไว้
มาเป็นบุญธรรม
โอ้ย
ที่บ้านนะ
อยู่บ้านนะ
เมื่อวานพูดไปปั๊บน้องแมมบอกป้าหนูไม่เอานะเดี๋ยวป้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ป้าแมมโดนทอดทิ้ง
อ่
โอ้โถโถ
แมมจะโดนเ
ากลัวไป
โถ
ขาพูดออกมาเลยผมบอกอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับลูก
รัก กลัวไปรักลูกบุญธรรมมากกว่าแบบนี้
ใช่ครับเขาพูดมาเลยเมื่อวานเมื่อคืนยังพูดเลยผมบอกไม่ใช่อย่างนั้นครับลูกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อธิบายเขาฟัง
อ่า
ใช
เขาก็เหมือนกั่บไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะโดนทิ้งโดนเทอะไรประมาณเนี้ย
ต้องฝึกให้เขาเป็น
เออ
ครับ
มีจิตใจของผู้ให้นะดี
ครับครับ
ค่ะ
ดีอย่างนี้ค่ะเป็นตัวอย่างให้ลูกๆด้วยไง
ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าธุรกิจดีนะอย่างแคลซี่คอลลาเจนที่ผมทำอยู่ถ้าดีนะผมก็จะไปทำบุญต่ออีกจะส่งต่อให้คนอื่นอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
งั้นตอนนี้สอบถามว่าสภาพร่างกายอาการป่วยเป็นอย่างไรบ้างแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้น 85% นะครับละครก็ถ่ายไม่ได้เนาะก็
ใช่
ค่ะ
ต้องทำธุรกิจกันไปก่อนนะ
แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยแผลเผลอไม่มีแล้ว
ไม่มีครับไม่มีแล้ว
ใช่อะ
นี่คือ
นี่ฮะ
ดูแข็งแรงเป็น
แห้งหมดแล้ว
จะเป็น
ปกติแล้วนะ
ผิวจะเริ่มจะมีดำๆจะมีแบบตะไคร่เกาะเป็นเขียวๆหน่อยนะ
ฟื้นฟู แต่ไข้ก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไม่ใช่ขี้ไข่นะไม่ใช่ขี้ไข่นะไม่ใช่ขี้ไข่นะแต่เป็น
เออ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เออ
ไม่ได้แช่น้ำนานนะ
เหมือนกับว่าเป็นเชื้อราของสเตียรอยด์เนี่ย
เออ ค่ะ
ผลจากสเตียรอยด์นั่นนะครับ
อ่าฮะ
ที่ดำๆเขียวๆนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะฟื้นขึ้นเองมันจะดูจะดำนี่ผมไม่ได้แต่งหน้านะครับ
แต่มันจะดีขึ้นอ่า
ค่ะ
ไม่แต่งเลยเพราะว่าคือให้มันเป็นยังไงก็อย่างนั้นนะ
ไม่ให้โดนสารเคมีอย่างอื่นเพิ่มเนาะ
ครับไม่ก็จะคนจะได้เห็นด้วยว่าสภาพเป็นยังไงจริงๆแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วสภาพจิตใจตอนนี้พี่เมฆเป็นยังไงคะ
ก็ดีฮะสภาพจิตใจดีแต่
ใครเป็นคนให้กำลังใจเราคะ
จริงๆก็ครอบครัวเพื่อนๆวงการบันเทิงแล้วก็ครอบครัวไอ้ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย
คนที่คน
คนรอบข้าง
คนที่ให้กำลังใจที่ดีที่สุดคือตัวพี่เขาด้วยภรรยา
ภรรยาน้อง
ใช่
โอ้โหสู้สุดๆเลยค่ะ
เอ ครับสู้ครับ
ใช่
นะ
สู้ครับสู้ครับ
เพราะว่าเราจะติดตามข่าวตั้งแต่ที่
อืม
ครับ
พี่เมฆเนี่ยเริ่มไม่สบาย
ครับ
จนกระทั่งพีคสุดๆก็จะเห็นว่าแฟนพี่เมฆอยู่เคียงข้างตลอดเวลา
ครับ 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 ครับสุดท้ายจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับเนาะ
อืม
จ้า
แฟนคลับทั่วประเทศเลยที่อุดหนุนแคลซี่คอลลาเจนมา
อ๋อค่ะ
ผมอยู่ได้เพราะแคลซี่คอลลาเจนเพราะว่าเขาอุดหนุน
อืม
นี่
เพราะผมไม่ได้ละครไม่ได้
ค่ะ
ทุกคนบอกว่ารอผมเล่นละครผมเล่นไม่ได้ตอนนี้พุงก็ป่องแล้วเชื้อยังอยู่เลยเชื้อยังมีอยู่กลางคืนยังคันเท้าอยู่
ตอนนี้ออกมาวิ่งได้เหมือนเดิมยังคะ
วิ่งเบาๆได้
อ่า
วิ่งเบาๆฟิตเนสเบาๆได้อะไรนี่ได้
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อก็เลยตอนนี้มีตัวนี้ตัวเดียวที่ดูแลบ้านเราอยู่นะ
ครับตัวเดียวเลยครับ
ชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะแคล
แคลซี่คอลลาเจนครับ
อ่
อ่า
เป็นคอลลาเจนของผมเอง
า
อ่าฮะ
ครับเขาครับ
แฟนๆฝากให้กำลังใจพี่เมฆกันด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เมฆกันด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เมย์ให้กำลังใจคุณผู้ชมนิดนึงบาง
ค่ะ
ก็
คนอาจจะเจ็บ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าเห็นผมป่วยอย่างนี้แล้วคนอื่นที่ป่วยหรือว่าอะไรแค่เรื่องอื่นๆที่เล็กน้อยๆนะครับอย่าท้อนะครับต้องสู้ครับคือยังไงแล้วแต่ชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อต้องเดินต่อไม่ว่าจะมีเหตุการณ์บ้านเมืองหรืออะไรน้ำท่วมเราก็ต้องสู้กันไปนะครับช่วยๆกันไปคนไทยนะ
ป่วยอยู่ อืมจ้ะ
ค่ะ
ช่วยคนละไม้คนละมือนะครับเราก็เดี๋ยวก็ผมก็พยายามจะ วิธีการที่จะไปช่วยคนน้ำท่วมอยู่บ้างอะไรบ้างด้วยเหมือนกัน
เออ
โอเค
คนไทยช่วยไทยเดี๋ยวเราก็ผ่านกันไปได้กันเองวันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่เมฆ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากๆนะค
ขอบคุณนะค
มากครับขอบคุณครับ
ะ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ